สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูสุภาวินีหรือว่าครูส้มค่ะ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องการเทียบพศกับคศนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทบทวนความจำกันก่อน อ่า พศย่อมาจากอะไรคะเด็กๆ ย่อมาจากพุทธศักราชค่ะ ส่วนคศนะคะ ย่อมาจากคริสต์ศักราชนั่นเองค่ะ ค่ะ สมการนะคะ การเปรียบเทียบปีคศกับปีพศนะคะ จะมีสองสมการดังต่อไปนี้นะคะ คือหนึ่ง พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ แล้วก็คศนะคะ จะเท่ากับพศลบห้าร้อยสี่สิบสามค่ะ เด็กๆจำเพียงสมการใดสมการหนึ่งก็พอนะคะ แล้วเราเอาไปเปรียบเทียบกันกับตัวโจทย์กันนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ปีนี้เป็นปีคศสองพันยี่สิบเอ็ด จะตรงกับปีพศใด สมการจะได้ว่า พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ เท่ากับ สองพันยี่สิบเอ็ด บวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้อนี้จึงตอบได้ว่า คศสองพันยี่สิบเอ็ด ตรงกับปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ปีนี้เป็นปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะตรงกับปี คศใด สมการนะคะ คศเท่ากับ พศลบห้าร้อยสี่สิบสาม จึงได้ว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ลบห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันเก้า ข้อนี้นะคะ จึงตอบได้ว่า เมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จะตรงกับปี คศสองพันเก้า นั่นเองค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เรามาลองทบทวนความจำ โดยการฝึกหัดหาคำตอบนะคะ คุณครูกำหนดให้คศมา เด็กๆจะต้องตามหาอะไรคะ ตามหาพศนั่นเอง โดยใช้สมการตัวที่หนึ่งใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหม พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสามใช่ไหมคะ อ่ะ เราไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะมีวิธีทำทำอย่างไร ข้อที่หนึ่งนะคะ วิธีทำก็คือ เขาให้โจทย์มาว่าปีนี้เป็นปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จะตรงกับปีพศใด สมการนะคะ พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสาม จึงได้ว่า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สอง พันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ ข้อนี้จึงตอบว่าปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า จะตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ อ่า วิธีทำข้อที่สองนะคะ โจทย์เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีคศสองพันห้า จะตรงกับปีพศใด สมการนะคะ พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันห้า บวกห้าร้อยสี่สิบสาม ค่ะ เท่ากับ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ข้อนี้นะคะจึงตอบได้ว่า ปีคศสองพันห้า จะตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเองค่ะ วิธีทำข้อที่สามนะคะ โจทย์เขาบอกว่า ปีนี้เป็นปีคศสองพันสิบ จะตรงกับปีพศใด สมการนะคะ พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันสิบ ค่ะ บวกห้าร้อยสี่สิบสาม คำตอบของข้อนี้นะคะ เท่ากับ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จึงตอบได้ว่า ปีคศสองพันสิบ จะตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั่นเองค่ะ วิธีทำข้อที่สี่นะคะ โจทย์เขาบอกว่า ปีนี้เป็นปีคศสองพันสิบหก จะตรงกับปีพศใด สมการนะคะ พศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันสิบหก บวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้อนี้นะคะจึงตอบว่า ปีคศสองพันสิบหก ตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วิธีทำข้อที่ห้านะคะ โจทย์เขาบอกว่า ปีนี้เป็นปีคศสองพันยี่สิบ จะตรงกับปีพศใด สมการนะคะ เขาบอกว่าพศเท่ากับคศบวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันยี่สิบ บวกห้าร้อยสี่สิบสาม เท่ากับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ข้อนี้นะคะจึงตอบว่า ปีคศสองพันยี่สิบ ตรงกับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมทบทวนนะคะ สิ่งที่เราเรียนมาวันนี้ ทบทวนบ่อยๆ ฝึกทำบ่อยๆนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะ